นี่เขาก็จะมาเรียงอย่างนี้นะฮะเขาจะเอามาจากที่เก็บนะแล้วก็มาเรียงเนี่ยเรียงกันเป็นตับๆเนี่ย ตรงนี้ดีตรงที่ว่ามันลองได้นะมันก็ลองไปทั่วเลยเนี่ยคือ มันมันดีตรงที่ว่ามันมีที่ให้ลองลูกค้าจะได้ลองความแรงลองว่าเออสมมติใช้ใช่ปะ ตรงไหนเออมันเป็นยังไง อย่างเราซื้อสเก็ตซื้ออะไรลองได้หมดเลย ตรงเนี้ย เนี่ยฮะสเก็ต นี่ฮะคอมโก้นะฮะ ร้านคอมโก้สกูตเตอร์ไฟฟ้าตรงนี้ นี่ นี่ไม่ไฟฟ้าก็มีไฟฟ้าก็มีนะฮะอยู่ที่เซียร์รังสิตเข้ามาง่ายๆนะฮะใครที่อยู่ต่างจังหวัด จอดรถง่ายๆนะ เนี่ยฮะ อ่าเข้ามาแล้วก็จอดรถง่ายๆนะฮะ อยู่ที่เซียร์รังสิตนะ อยู่ที่ชั้นล่างยังไงก็โทรมาหาเขาเขามีจัดส่ง จัดส่งต่างจังหวัดด้วยนะฮะเนี่ย จะส่งทั่วไทยเลย นะ ค่าจะส่งก็ตามที่นี่นะฮะ ตามเคอรี่นะฮะ เคอรี่หรืออะไรจัดส่งแล้วแต่ แล้วแต่คล้ายๆกับอะไรนะ ค่าขนส่งอ่ะแล้วแต่ แต่ละเจ้านะฮะ นี่อันนี้ เราเอาสกูตเตอร์มาที่นี่ไขมันนะฮะ นี่ฮะเราถ้าเกิดเราซื้อสเก็ตที่เนี่ยเราก็ลองได้ เนี่ย นะฮะ ก็ไถเลยอย่างเงี้ยนี่ฮะ ลื่นเลย ลองได้นะฮะแต่อย่าไปชนใครเข้า <laughs> อือชึบชึบ อ่ะ ไป เขามีไฟนะฮะล้อหน้ามีไฟ นี่ ชึบหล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 บแป๊บนี่ นะ ชึบ ดีนะฮะมีที่ให้ลองด้วย อ่ะ แต่อย่าเล่นท่าไม่ได้นะฮะเดี๋ยว ของเขานี่ ไงล้อไฟ เอากระเป๋าไปด้วยไหม เอากระเป๋าไหม นี่ นี่ฮะล้อไฟนะฮะ สีเขียวนี่โอ้โหสีเขียวสวย สีเขียว สีฟ้า สีส้มก็มีสีขาวก็มี นี่เป็นล้อซิลิโคนนะฮะ ลองหมุนซิเนี่ยลองหมุน
อะไร อ๋อ ดูหน่อย
อ่ะถือกล้องหน่อยนี่ถือกล้องหน่อย อ่ะ นี่ นะ
ฮัลโหลค่ะ เดี๋ยวมีรถมาส่งของนะคะ
ไฟติดไหมเนี่ย
อา จ้ะ ๆ โอเค ฉีดสเปรย์ล็อกไว้ในบ้านให้หน่อยนะคะ
นี่
เดี๋ยวร้อน
ติด นี่
จ้ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
นี่ลูกปืนนี่ฮะ นี่เรามันมันถูกมือปืนหน่อย
ฮะ
นี่
เพราะว่ามือเราจับไงมัน
อ่าใช่มือเราจับดูอย่างนี้
มันไม่ได้เป็นแกน
ลองอ่ะลองว่าไฟติดไหม
ติดไหม มีไฟไหม?
นี่อันนี้อันนี้มันแกนมัน อันนี้ไม่ติดทำไม
หมุนซิ มีไฟเปล่า?
เหมือนกันเพราะว่ามือเราถูตรงนี้
<chuckles>
อ่านี้ไม่เห็นติดเดี๋ยวใหม่
มีไหมอะ? ต้องเอาที่มันมีไฟนะ เออ นี่มีไฟ
อันนี้ติด
หรือว่ามือเราจับไม่ค่อยดี
มือมือมือเราตรงนี้
มือเราไม่ใช่แกนไง
ติดเออ
ไม่ใช่แกนหมุน
ติดแต่อันนี้อันนี้ติดยาก
<chuckles> นี่ เรามาซื้อล้อ ใส่สเก็ต ใส่ Longboard ไหนได้เปล่า?
นี่ เห็นไหม
อา โอเค อา ลื่น อา โอเค อันนี้มีไฟ อันนี้ อา หมุนอีกทีซิ มีไหมอา
มี มีมี
มีไหม มีไหม?
อันนี้ฝืดหน่อย
เอาไหม หรือยังไง ไปเปลี่ยน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาอันนี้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 ติดง่ายดีเอาที่ติดง่ายๆหน่อย
อา ค่ะ
นี่ นี่ติดง่ายหน่อย
ไหนดูซิเออ
อ่า
อันนี้ อันนี้คือดูลื่นกว่า
นะอันนี้มือเราถูกแต่ว่าก็ติดง่ายหน่อยเออ
ไฟติดง่ายกว่าใช่เปล่า อา โอเค ได้ของเรียบร้อยนะคะ
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสี่ล้อเลยเนี่ยเอาซื้อไปเป็นอะไรสองล้อก่อน เผื่อไว้
เอาไป สอง สีใช่ไหม?
ใช่สองสีเลยตกแต่ง
อืมค่ะ โอเค
ของเยอะนะฮะเริ่มจัดร้านแล้วนะ นี่ ลองบอร์ดสวยๆงั้นเลย โอ้สองพันกว่าบาทนะ สวยๆงั้นเลย ลายสวยๆ
หมุนให้หน่อยสิ <chuckles> หมุนให้บ้าง
ฮะ
หมุนให้หน่อยสิว่าจะมีไฟเปล่า
นี่มีเขามีเขามีป้ายไฟด้วยนะเนี่ย
หมุนให้หน่อยสิ มีไฟไหม
จับต้องจับแกนกลาง
เอาจับจับยังไง
จับแล้วก็ถ่าง
อ๋อ ๆ จับไม่ดีอะ
อืม ต้องจับแล้วถ่างให้มันหมุน
จับให้มันหมุนนะ
ต้องจับเงี้ยอาหมุนอ่ะ
อา ๆ ค่ะ อ้าวทำไมไม่มี
นี่แหละ เดี๋ยว
อ่าอ่าเห็นละโอเคอ่านี่คือมีไฟ
ให้มันลื่นๆเนี่ยจับให้มันลื่นๆ
ต้องจับให้ลึก
นะเห็นไหม ไปติด อ่ะเอาดิอ่ะ นะเล่นกันเออสนุกอ่ะ เออ
<laughs> โอเคแหละมีไฟอ่ะนะ
เออ อืมทำไมไม่ติดอ่ะต้องปั่นดิ เออเนี่ย
อ่าเนี่ยมีไฟนี่นี่เห็นไหมอันนี้อันนี้โอ้โห
อืม
โอ้โหเหนื่อยเหลือเกิน
อ๋อเยอะเลยนะฮะ อ่ะเขาจัดร้านอยู่เนี่ยเราได้ล้อแล้วเราจะมาซื้อล้อวันนี้ <laughs> อ่าตรงนี้หมดแล้ว ด้านหลังเขาก็มีนะฮะด้านหลังก็ยังมีอีก นี่นะฮะ มีด้านหลังมีจักรยานขายด้วยนะ มีกระดิ่งด้วย นี่ฮะคันนี้สวยจังสีเขียว อืมสวยนะ นี่ฮะ นี่ฮะมาเอาลูกล้อ <laughs> เดี๋ยวจะ ไปซื้อของต่อ อะไรเยอะนะฮะ เอาสเก็ตมาเล่นด้วย <laughs> สนุกดีลื่นดี ทำตัวเป็นเด็กนะฮะอะไรนะฮะ
เข้าตรงไหนบางทีเขาไม่เห็น
อะไรนะ YouTube ใช่ป่ะ
อ๋อ
อ่าไหน YouTube อยู่ไหนอะ หา YouTube ไม่เจออีกผมอ่านี่
โอเค
YouTube นี่ใช่ไหม
อ่า
นี่ นี่นะฮะแล้วก็ตรงนี้ พิมพ์คำว่านี่ เดี๋ยวนะภาษาอังกฤษอยู่ไหน แตัว D D นี่ไง
โอ้เจอแล้วเออ
ใช่ไหมวะไม่ใช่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 
อันแรกอันแรก
อ่านี่ไงเจอแล้วนี่ อ่านี่ไงนี่ นี่แหละครับตรงนี้แหละ
ก็กดไล่ดู
นี่ นี่เดี๋ยวนี่นี่นี่มี ไหนนะนี่
นี่ป่ะ
ใช่นี่ไงเออ นี่นะฮะ นี่ไงอ่า
อ๋อ
อ่านี่ไง
ขอบคุณครับ
วันนั้นมาซื้อ longboard ไง อ่ะที่เด็กพาลูกมาซื้อ longboard <laughs> ไป
อ่าเรียบร้อยละเราได้ล้อของเราละ
อ่าไปเดี๋ยวถามราคาเขาก่อน
อ่าเรียบร้อยถามราคา
คิดคิดตังค์ก่อนยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย ครับนี่ฮะสกูตเตอร์รุ่นรุ่นที่ผมใช้ก็ยังมีนะฮะรุ่นนี้ นี่รุ่นนี้เท่าไหร่นะฮะนี่ที่ผมซื้อไปตอนนี้เหลือเท่าไหร่เลยไม่รู้ อ่าแปดพันกว่าบาทเนาะ นี่ถ้าเกิดมาเอารถพิเศษนะฮะ นี่ที่ผมซื้อไปใช้นู่นนะเอามาใช้ใช้ดีนะซื้อไปหลายเดือนแล้วเนี่ยยังโอเคอยู่เลย นะมีหลายสีนะฮะสีแดงสีขาววันนั้นเราเอาสีแดงไป นี่นะฮะ
ยังไม่เปิด มันยังไม่กินหรอกว่าไปซื้อ